วันนี้ครับผู้เสพความหยาบคายและความต่ำตมทุกคนเราอยู่กันที่ใจกลางเมืองย่านทองหล่อหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์ก็เรียกว่า Go Handsome
คืออะไรครับ
ทองหล่อฝึกภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้บอกเลยว่าวันนี้เราเป็นเทปพิเศษ Make it happen มาก Make it blend Make it blow
เอา
ที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ว่าน้องเขาเป็นฝรั่งแต่น้องพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องซึ่งตอนนี้
นัดเจอที่ไหน
เรากำลังจะนัดเจอแถวหน้าสน.ทองหล่อบอกว่าตรงข้ามสน.ทองหล่ออ่ะมันมีร้านแบบเหมือนร้านอาหารเก่าแก่เว้ยชื่อทองหล่อโภชนาอ่ะไปร้านทองหล่อโภชนากับไอ้เหี้ยร้านอยู่ไหนวะ ทองหล่อโภชนา
ทองหล่อโภชนา
คุณพี่จ๋าสั่งกับข้าวเลยจ้าผมเอาปลาดุกครับเป็นกับค่ะแต่เพิ่งมาแต่ยังไม่กลับเพิ่งมา
เฮ้ยไม่ใช่เป็นกับข้าว
เป็นกับข้าว
ขอโทษทีครับเนี่ยจะโดนตรงนี้แหละมึงอะ ไม่แดกตรงนี้แหละ
เราต้องค้างชื่อร้านป่ะทองหล่อเอ้ยทองหล่อทองหล่อเอ้ยโภชนาเอ้ยทองหล่อ
ทองหล่อ ทองหล่อ มาเต้นด้วยกันมา
จริงๆกูไม่ถนัดเลยนะมาทำงานเช้าๆแบบเนี้ย
ทำไม
กูรู้สึกว่าท้องไส้กูปั่นป่วนมากเลยแล้วกูตอนเนี้ยกูแดกแล้วกูไม่รอละสั่งไก่สับไปด้วย
อ๋อสั่งอะไรฮะ
เพราะปกติไม่ค่อยถนัดปกติกินแต่ไก่สด
ไปหาหนองน้ำอีก
คือน้ำไอ้ที่อยาก อุ้ย
รอนานไหมคะ
อุ้ย เฮียเด็กเสิร์ฟร้านนี้ดีเว้ยสัตว์กูจะนอนหน้าร้านแม่งเลยมาทุกวันเลยเฮียน้องติช่าไงน้องติช่าเชิญครับโอ้สวัสดีครับเชิญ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 
โห
จะบอกว่าติช่ามีความ professional ทองหล่อนิดหน่อย จะพาเที่ยว จะพากิน
วันก่อนกูโทรหาติช่าพี่เป๊กอยากให้ติช่ามาเป็นแบบให้หน่อย
อ๋อที่ชอบล่อลวงคนอื่นไปถ่ายแบบล่อ
ใช่แล้วก็ เอามึงเอาเรื่องจริงพูดเล่นเนี่ยแล้วเดี๋ยวติช่าเขาก็กลัวกู
ล่อลวงไปถ่ายแบบสวยๆ ก่อนอื่น
ทำไมมาทองหล่อบ่อย
ที่นี่เนี่ยจะบอกได้เลยว่าบรรยากาศมันดี แล้วฉันชอบมาเพราะว่ามันชอบมีร้านแบบชิคๆเก๋ๆแนวๆแล้วร้านเก่าแก่บางร้านมันก็เป็นแบบ
อ่าฮะ
50 ปีเลยอะ
ใช่
แล้วอาหารสตรีทฟู้ดที่นี่คืออร่อยมากค่ะ
ติช่าหลังจากประกวด The Face มาเนี่ยชีวิตดีขึ้นไหม
คือจะบอกว่าแต่ก่อนหน้านี้หนูไม่เคยทำงานเลยค่ะ
ทำไมอ่ะหนูทำอะไรอ่ะ
เรียนหนังสือก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำงานลองชีวิตแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช่
เรียนหนังสือ ติช่าบอกว่าหลังจากประกวดเนี่ยคือชีวิตดีมาตลอด
อ่าฮะ
จนมาเจอพวกเราเนี่ย
เพื่อนๆที่นู่นเขารู้ไหมว่าตอนนี้เรามาดังที่นี่มากเลยอ่ะ
น่าจะรู้นะ หนูก็โพสต์ใน Facebook ให้เขารู้อะค่ะ
แล้วเขาแบบเขาตื่นเต้นไหม
เขาก็ยินดีด้วย แต่ว่ามันไม่มีอะไรแบบว่าแตกต่างนะ เขาก็พูดเราเหมือนเดิมหนูซึ่งหนูก็ชอบ
ถ้าเป็นคนไทยนะจำเราได้เปล่าโหดังใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เจอนานเลยเดือนหน้าแต่งงานอ่ะว่างป่ะมาช่วยร้องเพลงให้หน่อยสิ <laughs> แถวบ้านพี่ก็เรียกงานไหลสุด ขอบใจมากโอ๊ตขอบใจมาก
ตบไหล่ตบไหล่ทุกวันนี้เดินไง
ทุกวันนี้เดินไหลสุดข้างนึงอย่างงี้
แล้วเคยเจอแบบผู้หญิงที่เคยจีบไม่ติด แล้วตอนนี้แบบว่าเขามาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างคะ
ทักมาเองเลยก็มีแบบโอ้ยเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วเนอะ
จำเราได้ไหม
อะไรไหมสมัยก่อนไปจีบอย่างเงี้ยเขาก็ว่าไอ้อ้วนกูไม่เอามึงหรอก
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง
น่ารักจังเลยอ้วนๆอย่างเงี้ยน่ากอดจังเลยเหมือนหมี ปกติเวลามากินข้าวอย่างเงี้ยต้องกินกับโค้กไหม
ใช่ใช่มันแก้เลี่ยนได้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าพอเรากินไปเยอะมันจะแบบสมมติว่ามันอาจจะมีแบบมันๆอ่ะ
อือฮึ
แล้วพอกินโค้กตามไปมันก็จะแบบ
ตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนใช่ตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยน มาเดี๋ยวเราพักเรื่องคุยไว้แค่นี้กินข้าวก่อน
อืม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปหาอะไรกินตามข้างทางไปสตรีทฟู้ดกันไป
ใช่เดี๋ยวหนูพานำเลย
หนูต้องนำพี่นะ
ได้เลยได้เลย
อาจัดไป
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งตรงนั้น
ถ้าเดินหนูนางแบบมากเลยนะคะ
มันต้องเดินสับนิดนึงค่ะ
ไปเราเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วระวังหนูเดินระวังเอ้ยแล้วตอนประกวดมีเดินยากๆอย่างงี้ป่ะ
ค่ะ ล้มนี่คือจะ มีเดินบนแพไงคะ
บนน้ำไงบน
ที่กาญจนบุรีเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แพงั้น
เดินบนแพในน้ำแบบเป็นบ่อในสระ
ในสระ
ค่ะในสระเขาตั้งสร้างขึ้นมา
อ๋อเหรอ เฮ้ยแต่เอาจริงอะพี่ตอนนี้พี่ดูพี่เชียร์ติช่านะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เพราะพี่รู้สึกพี่ชอบบุคลิก
เป็น character ที่เชียร์
ชอบความแบบความไม่ปกติของหนูอะพี่ว่ามัน <laughs> พี่ว่าวงการเราต้องการอะไรแบบนี้เว้ย
อ่า
ต้องการอะไรแปลกๆแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้นะคะเป็นพิธีกร2รายการก็คือมี Live Beats Make Up My Way ก็คือเกี่ยวกับเพลง
Live Beat ผมเพิ่งไปออกมา
เหรอ
ใช่ใช่
เพิ่งไปออกมา
ต้องให้คนแบบนี้ไปออกด้วยเหรอครับรายการ
ใช่
มึงเดี๋ยวก่อนเพลงไงกูร้องเพลงด้วย
อ๋อ
อ๋อ
กูก็ไม่ได้ตลกโปกฮาอย่างเดียว
หนูไปได้ข่าวมาว่าพี่บอกว่าหนูคุยไม่รู้เรื่อง
หนูคุยไม่รู้เรื่องกับทุกคนอยู่แล้วจ้ะ
<laughs> ก็ได้แหละโอเครายการเพลงรายการแต่งหน้า Make it happen อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ Make it happen นะคะ
Make it happen ค่ะ
เรื่องความลับไม่ใช่ความลับที่อยากจะรักทำไมต้อง
นี่นั่นแหละนั่นแหละค่ะ
ยาย่าทำน่ารักนะ
กูเหมือนยาฆ่าหญ้าเลยเฮียหน้ากูนี่เดี๋ยวพี่พาเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปวันนี้เป็นแบบให้พี่นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยดีเจนุ้ยมาโอ้พี่ถ่ายพี่รู้สึกเปลืองชัตเตอร์พี่มากเลยพี่รู้สึกหน้าแบบปังโกะหน้ารู้จักปังโกะไหมฮะ
ที่มันเป็นฝาแฝดกันแล้วมันจะอยู่ตรงนี้อันหนึ่งแล้วตรงนี้อันหนึ่ง
มันเหมือนมันโตผิดรูปไปหมดนะหน้ามันโต
ไอ้กูชอบเมื่อกี้อยู่นี่อันนึงอยู่นี่อันนึง
<laughs> เอารายการกูสบายแล้วมีแต่คนบ้ามารายการกู เฮ้ยเอ้าโหพี่ชอบตรงนี้มากเลยครับ ติช่าเดี๋ยวเป็นแบบพี่สักรูปหนึ่งเป้มึงหลบไปเลยเฮีย
ค่ะ
จิบกาแฟหน่อยนะซื้อกาแฟหน่อย
อ่า
เฮียเจ็บแฟนเพราะกูร้อน
ตื่น
โอ้ร้อนพอดีเลยค่ะว้าว
มากแล้วตอนนี้ โอ้
เฮ้ยร่มรื่นอ่ะ ว้าว
อ่ะเดี๋ยวเราแวะจิบกาแฟพักร้อนแป๊บนึงเพราะว่าเนี่ยพี่เดินแป๊บเดียวจักรแลพี่ก็เปียกแล้วพี่รู้สึกว่าเออร้อนมาก
ไปค่ะ
ไป คิดว่าน่าจะพักกันมาโอเคละเดี๋ยวไปเดินต่อถ่ายรูปแล้วก็เดินคุยกันชิวๆย่านทองหล่อฉะนั้นเราจะให้ติช่าเป็นคนนำพวกเราก็ถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแถวนี้
เหรอคะ
อย่าหลอกเขาสิ
หนู ดูเชี่ยวชาญ
หนูเชี่ยวชาญค่ะ
หนูดูเชี่ยวชาญสุดแล้วเพราะว่าพวกพี่ไม่ค่อยถนัดแถวนี้อะไร
ถนัดแถวไหนคะ
รัชดาพี่จะถนัดแถวนั้น
พัฒนาการ
พัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยพี่ถนัดเท่านั้นมากกว่าเพราะว่า
อืม
เป็นที่อโคจร
โอเคค่ะ
ไป
มา
เดี๋ยวถ่ายต่อ
โอ้ต้นไม้สวยจังเลยร่มรื่นร่มรื่น
ชอบความปลอมค่ะชอบค่ะชอบ
พูดอะไรสนุกมากเลยค่ะ
<laughs> เคยเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วร้องไงต่อวะก็ไม่เห็นจะตีใครจะสนใจ ซึ่งไม่หล่อถึงไม่รวยแต่ผมใหญ่
จริงเหรอคะ
ใช่อะไรนะคะหมายถึงเพลงเหรอหรือว่า
จริงเหรอคะ
ระวังระวังหลุมระวังหลุม
นี่นะคะคือเผือกค่ะนี่นะคะคือเต้าหู้ค่ะนี่นะคะคือปอเปี๊ยะค่ะ
อันนี้คือเผือก อันนี้คือเผือกแต่ไอ้เหี้ยนี่อย่าเผือก
ไม่น่าเลยกูอุตส่าห์ยืนเฉยๆแล้วเนี่ย
เอาเผือกครับ
ทอดใหม่ๆตรงนี้เลย
ติช่าปกติแบบกินเยอะอย่างนี้ไหม
กินเยอะค่ะ
มันไม่อ้วนเลยมันดูพวกพี่ดิเนี่ย
เพราะว่าหนูอื้อดี
อ๋อหนูขี้เยอะเหรอ
หนูรู้สึกกระซิบ
ไม่มีใครขี้บ่อยแล้วพี่ถ้าถามพี่เป๊กพี่ขี้วันหนึ่ง 4-5 รอบจริงๆ
โอ้อันนี้รูตุดเป็นปัญหา
ขอบคุณนะครับที่20 บาท
ป่าโอ๊ตเลี้ยงโอ๊ตเลี้ยงเห็นไหม
ป่าโรถเลี้ยง บอกเพื่อนๆติช่าด้วยนะพวกนางแบบเงี้ย
ค่ะ
บอกอยู่กับพี่อ่ะโอ้ยสบายพี่เป็นคนชอบเปย์พี่เป็นลูกครึ่งพ่อเป็นคนเปรู ต้องใช้เงินถึงนั้นถึงได้รู้มา ใช้เงินซื้อของเลยไอสัตว์ทางบ้านได้เติมเพชร
นี่นะคะปอเปี๊ยะค่ะ
อันนี้เผือกครับผมเฮ้ยเผือกอร่อย
โอ้ยโอ๊ย
โอ้ยอีดอกปลอมมากจังหวะรายการวาไรตี้แบบตอแหลมากจังหวะตอแหลมาก
ยังไม่ถึงลิ้นอ่ะ อุ้ย อุ้ย
ตากูเป็นประกายแล้ว
เอามั่งขอจังหวะปลอมแบบเป๊กเมื่อกี้เลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่กินแดกก่อน ไปไปไปเดินต่อเดินต่อเดินต่อไปไปไป
ถึงแล้วค่ะร้านก๋วยเตี๋ยววิชัยบริการ
โอเค
เดี๋ยวหนูจะเป็นตัวอธิบายให้ฟัง
ทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้
ชดานี่เรามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มอาหาร
และที่พิเศษในร้านนี้เลยที่พลาดไม่ได้คือ
อะไรอ่ะ
หนังปลากรอบทอด
ทำไมมันพิเศษยังไงอ่ะ
เพราะว่ามัน so delicious อะค่ะเป็นที่เป็นขึ้นชื่อ
พี่ขออีกทีได้ไหมครับพี่ขออีกทีได้ไหมครับ
มัน so delicious ค่ะ
เปลี่ยนเป็นพี่ไม่ขออีกทีพี่ขอดีดปากได้ไหมพี่ขอดีดเลย
มันอร่อยมันอร่อยจริงๆค่ะ
อะไร พี่อยากรู้ว่า โอเคตอนนี้มีชื่อเสียงแล้วแบบวางแผนอนาคตตัวเองยังไงอ่ะ
คือก่อนที่หนูจะมาทำอย่างเงี้ยหนูก็เรียนมาตลอดแล้วก็คิดว่าอันนี้คือเป็นโชคด้วยเป็น the right timing เวลาที่ถูกต้องหลายๆอย่างมันค่อนข้างไปในทางที่ดีอะเป็นคนโชคดีคนหนึ่งตอนนี้เรางานเราก็ตั้งใจทำงานไปแต่ว่าในอนาคตโอเคถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นมันไม่ไปต่อเนี่ยเราก็กลับไปเรียนกลับไปทำอย่างอื่นชีวิต
ตอนนี้อยู่ในวงการแล้วอยากทำอะไรอีกไหม
อยากมีแฟนเป็นนักร้องอะค่ะ
ติช่าชอบผู้ชายอ้วนหรือเปล่าครับ
ชอบมากเลยค่ะ
เมียพี่เพิ่งตายเมื่อเช้านี่เอง มันล้มในห้องน้ำมันไม่ลื่นด้วยพี่เตะตัดขามันพี่รู้พี่มันจะติช่าไงเดี๋ยวพี่โทรบอกเลิกเมียนึงเธอเลิกก่อนนะแป๊บนึงขอ2 ชั่วโมงเดี๋ยวขอดีลตรงนี้ก่อนให้จบก่อนนะเธอโอเคบ๊ายบายปุน
เมียมึงตายทุกรายการเลยนะ
แล้วกูอยากจะบอกเลยนะว่าทุกรายการที่กูบอกว่าเมียมันตายเมียกูปรับรายการละหมื่น
นี่โดนแล้วเหรอ
ทุกวันที่กูไม่เหลือแล้วละอย่างที่กูพูดไปเมื่อกี้กูโดน10,000 บาทแล้วไอสัตว์มึงลบด้วยนะมึงอย่าเอาไปตัดออกนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูเห็นเข้าใจนะเข้าใจตรงกัน
ไปแบล็กเมล
ถึงเวลาเล่าเรื่องราว history ของร้านนี้ติช่าครับ
ประวัติร้านนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะร้านนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นร้านเจ้าเก่าชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวเขาเปิดมา50 ปีแล้ว
อ่าฮ
แก่กว่าพวกเราทั้ง3คนเลยค่ะเอ๊ะหรือว่าพี่อายุเท่าไหร่คะ
ใช่
หน้ามันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าพี่อาจจะดูเข้าเส้นชัยแล้วพี่อายุยังไม่เยอะ
ก็เป็นที่รู้จักแถวนี้แถวทองหล่อ
เมื่อก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว
ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวตอนนี้เป็นวิชัยบริการ
แสดงว่ามะนาวหมดแล้วมะนาวช่วงนี้แพง
ก็เอาตัดสโลแกนออก
มะนาวหายาก ก็เลยตัดมะนาวออกเป็นจางๆอ่ะไม่แตะมะนาวเยอะ
ก็เป็นเรื่องของการบริการไป
เป็นเรื่องของการดูแลลูกค้ากันไปเป็นเรื่องของ
อ่ะ
service mind กันไปนี่ฝานี่ครับตอนนี้ครับผมเนี่ยกำลังตามหาฝาเพราะว่าตอนนี้ทางโค้กครับมีแคมเปญร่วมกับทางททท.เขาจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นมาชื่อว่าอร่อยซ่าด้วยกันกับโค้กครับผมเป็นกิจกรรมเป็นอีเวนต์บิ๊กบึ้มไปตามหัวเมืองต่างๆซึ่งเขาบอกว่าให้สะสมฝาเนี่ยให้ครบ5ฝาแล้วถ้าคุณไปที่งานแล้วคุณมีฝา5ฝาคุณจะได้รับสิทธิพิเศษสนุกแน่นอนศิลปินดารามากมายแต่ว่าอันเนี้ยสำหรับผมคนเดียวฉะนั้นตอนนี้ผมก็อยากจะหาสักเซตหนึ่งเราก็เลยมองโต๊ะข้างๆว่าเอ๊ะเดี๋ยวฝาจีบเอาฝาตรงนี้แต่เดี๋ยวไปจีบตรงนู้น นั่นไม่ยากอ่ะไปได้เวลากูไปต่อโต๊ะนู้นแล้วแล้วเดี๋ยวกูเอาฝาไปก่อน
พี่โอ๊ต ปราโมทย์ประธานพี่โอ๊ต
เอาเลย
ปราโมทย์ประธาน
โชว์ฟอร์มหน่อยระเบิดฟอร์มหน่อย
ติช่า ทุกคนจะรู้ว่ากูบ้ากราฟก็เพราะติช่าเลยแหละน้องๆครับพี่ขออนุญาตฝาเฝอพอจะมีไหมฮะฝาจีบฝาพี่มีแล้วแต่ว่าพี่อยากจีบได้ไหมฮะโทษที
โอ้เช็คยัง
มากับแฟนหรือเปล่าครับนี่แฟนมาฮะ เพื่อนกันเอาดีๆนะไม่ใช่เพื่อนกันมันดีไม่ใช่นะ ที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ได้เทใจให้หมดเลยครับ10 10 10ไปเลยนะจ๊ะ
10 10แล้วจ้า
เฮ้ยกูว่าถ้าสนุกขนาดนี้กูว่าต่อโต๊ะไหม
เฮ้ย
ต่อเลยดีกว่า
ต่อโต๊ะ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 
เอาดิรออะไรอ่ะ
มา ฉะนั้นวันนี้เป๊กซิลจะเป็นคนเลี้ยงทุกคนเพราะว่าช่วงนี้คอนเสิร์ตแน่นมากซิงเกิลล่าสุดปล่อยมายอดวิวถล่มทลายกับเพลงเตลิสนะครับเคยฟังหรือยัง
ตะเลิดตะเลิด
เอาอย่างนี้อย่าหาว่าอย่างงู้นเลยหน้าตาน่ารักแบบนี้อยากเข้าวงการไหมฮะไม่เป็นไรถ้าไม่อยากเข้าวงการไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่รวมตัวกันเอาวงการเข้าน้องเองก็ได้จ้ะ และปกติเรามากินร้านนี้กันบ่อยไหมครับ บ้านอยู่แถวไหนกันบ้านอยู่แถวไหนกัน
อ๋อที่มีจ่ามันจะจริงจ้า
เอ๊ะมันลำลูกกามันไปจ่ามันจะทิ้งตาได้ยังไงวะเนี่ยลามาลำลูกกามาลำลูกกามาลำลูกกาอย่างเงี้ยเหรอ ติช่าต้องการอะไรจากพี่ครับเนี่ย
อร่อยนะคะ
กูบะหมี่แก้เขินดีกว่า
เฮ้ยเอาพี่แบ่งอย่าเล่นกับพี่นะฮะเวลาพี่เอาจริงแล้ว
อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับ
ขาหนีบไหมเลยนะ ไม่ใช่พี่เหมือนพี่พาวิ่ง
โอ้ย
อ๋อแล้วขามันเบียดกัน
ออกกำลังกายกันเลยขาเบียดเฮ้ยอย่าลืมนะครับกิจกรรมของพี่ที่พี่ฝากบอกน้องๆทุกคนตอนนี้โค้กมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับสะสมฝาโค้ก5ฝาไปร่วมงานเพราะตอนนี้โค้กกับททท.เขาทำอีเวนต์ร่วมกันนั่นคืออร่อยซ่าด้วยกันกับโค้กครับแต่อย่าลืมให้พกฝา5ฝาไปด้วยจะได้สิทธิพิเศษ
ขา
ต้องเป็นฝาแบบนี้โดยเฉพาะเลยไหมคะ
ฝาจีบก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นฝาแบบเหมือนขวดพลาสติกอ่ะก็ได้ฉะนั้นวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่อุตส่าห์มาจอยโต๊ะด้วยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองตรงนี้สบายๆ
กูรอดเดี๋ยวเอ้าก็มึงพูดเองเมื่อกี้
เปรู
จริงๆพี่ไม่ได้เป็นคนเปรูพ่อเป็นแขก
แม่
แม่เป็นเจ้าของร้านก็ได้กันพี่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นจ้ะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นพ่อเป็นสนามบอลแม่เป็นแฟนดินแดง
ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ไอ้ญี่ปุ่นดินแดงก็ผมใกล้กัน
มาได้กันตรงนั้น
Oh my god Oh my god
โอ้ทีชาติโอ้ my god ฉะนั้นวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับผมติช่ามากเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
เป็นไงบ้างวันนี้มาเที่ยวอยู่ได้ผมรู้สึก
หนูก็ไม่รู้หนูทนได้อยู่ยังไง <laughs> ไม่ใช่สนุกมากสนุกมากได้ไปกินกัน
พวก อะไรได้ไปกินกันด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่
ได้ไปทานอาหารกัน
ทานอาหารกัน
วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนปุนๆเจอกันนะครับเด็กๆผู้ที่เสพความหยาบคายทุกคนเอาชนแก้
เอาชนดิฮะ
ว
โอ้โห
สุดยอดโอ้ชนแรงขนาดนี้โทรเรียกประกันไหมเฮีย
อ๋อ